สวัสดีทุกคนฝนตกย่างแห้งนะคะตกของ
มันเว้าอีหยัง
เรามาหับน้ำ เนี่ยคมแล้วค่ะสิเดินสวยๆ อากาศทุกอย่างดีเลยตอนนี้ฝนก็กำลังตกปล่อยๆ มีเห็ดน้อยเกิดอุ้ยน่ารักมากเห็ดกระด้าง
กินได้อยู่บ่
ไปถามแม่เบิ้งมาเตือ
อ้าว
กินได้ต้องรอให้มันใหญ่ๆก่อนแต่เขาเด็กกินดอกแง่มันก็สิอิ่มแต่ดอกนั้นบ่อี
มันสี่หมื่น
ปิ่นโต นามีตันเป็นอย่างคือคือซื้อปิ่นโตตอนที่ซื้อเขาก็เห็นปิ่นโตมันวางอยู่
อืม
นา แล้วก็มีตาลก็หมายถึงต้นบักตาล
ใส่ต้นตาล
นั่นเดต้นตาล นั่นก็ต้นบักตาล มีตาล แต่เนี้ยมีตา
อืม
แต่เนี้ยมีใจ
ว้า อะไรกันครับเนี่ย
นี่นะโต๊ะวะ ต้องคิดภาพอันนั้นมันเป็นบวก ถ้าสมมติว่า นั่งอันนี้แล้วโต๊ะบวกจังไหนแต่เขาคิดว่าแต่คนอื่นนั่งบ่ตกแต่เขานั่งตกแน่นอนเลยป้าไปว่าลงคนบอกเลย
โอ้
เกือบตกยี่หลี
โอ้ยค้าตะเว่าอ่ะ
บอกเลยว่าเขาบอกอยู่นี่แต่ได้ยินหอดฝุ่นพอเขาเหลียวเบิ่ง